ทุกคน ฉันขอร้องอ่ะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ขอร้องเหรอ ขอร้องไงเหรอ
ดาว ไม่รู้จักกูซะแล้ว ดาว ดาว
พี่แบ๊ฉันว่าพี่จะมารับฉันไม่ทันแล้วอ่ะ
ใครบังอาจรังแกเมียฉัน
พี่แบ๊ฉันกลัว
ยุ่งอะไรด้วยวะลุง หาเรื่องเหรอ
หุบปาก พวกแกบังอาจรังแกเมียฉัน มันต้องเจอนี่
ที่รักฉันเก่งสุดๆไปเลยอ่ะ
ดาว อับดุลลูกพ่อ ออกมาจัดการไอ้พวกคนชั่วให้หมด อับดุล ออกมาช่วยพ่อกับแม่สิลูกอับดุล อับดุล อับดุล
อันนี้เจ๊ฉันเอาอับดุลมาขายอ่ะ
เฮ้ย จริงดิ เฮ้ยแล้วแบบนี้ผัวเองจะไม่ว่าเลยวะ อดอยากปากแห้งอะไรขนาดนั้น เอาของวิเศษมาขายเนี่ย
โอ้ยก็เจ๊งหวยอะสิ นะช่วยกันหน่อยสัก 2-3 พันก็ได้ เดี๋ยวฉันอาจจะหาเงินมาไถ่มันคืนเอง
เออ มา
เตรียมตัวเจ๊ เจ๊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  เกือบไปแล้ว
ไม่ค่อยยอมเว้ยเฮ้ย ได้แล้วก็ไปสิ
เออ ลาก่อนนะอับดุล
ดาว ทำไมดาวทำแบบนี้ ทำไมดาวทำแบบนี้
ความจริงอ่ะพวกผมไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอกนะครับ แต่เมียพี่อะดิ
ไข่ไหมครับไข่ไข่ไหมครับไข่ไข่แกงใหญ่ๆ2 ใบ 50ครับไข่ไหมครับไข่ไข่ไข่แกงใหญ่ๆ2 ใบ 50ครับไข่แกงใหญ่ไข่ไหมครับไข่ไข่ไหมครับ เอาไข่ไหมครับ ไข่ครับไข่ใหญ่กว่าครับไข่แกงใหญ่ๆ2 ใบ 50ครับครับไข่ไข่ไหมครับแกงใหญ่ๆ2 ใบ 50ครับไข่ไหมครับไข่ไข่ไหมครับไข่ไหมครับ เฮ้ย ใครจับไข่กูวะ ขโมย มานี่เลย
ขโมยเหรอ ขโมยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ก็ฉันต้องการเงินไปไถ่ไอ้อับดุลคืนนี่นะ
เอาเงินพวกเราคืนมาเลย
เออ เอาคืนมาเลยนะเว้ย
เอามาเลย
เอา
เออ
มา มีอีก เอามาอีก
แค่ 1,000 เดียวที่ไหนอะ เอามาอีกแล้ว
เนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะ ไปขโมยของใครมาบ้างก็ไม่รู้ มาก็เองก็ไม่รู้ เออ ทำแบบนี้หลายรอบแล้วเนี่ย
ทำไมมันเหลือแค่ 2,000
ฉันด้วย พี่เป๊ะ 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 พี่เป๊ะ